ใช้เงินไปเท่าไหร่แล้วพี่เป๊ก
โอ้โห
น่าจะประมาณเกือบเกือบยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าล้านแล้วครับก็ด้วยแรงของพวกเราทุกๆคนที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว
ใช่
จะบอกว่าในในหนึ่งชีวิตอ่ะคุณจะเคยสร้างวัดมากี่ครั้ง
ใช่
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวนะครับกับคุณเป๊กสัญชัยแล้วก็พี่ตั้มสมประสงค์ที่วัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดพระธาตุดอยวิสุทธิญาณนะครับซึ่งปีก่อน
ครับ
คุณเป๊กสัญชัยกับผมเนี่ยแล้วก็พี่ตั้มเนี่ยเราก็มาทำคลิปกันที่นี่แล้วก็เป็นการเขาเรียกอะไรเป็นการสร้างวัด
เป็นเป็นเป็นสะพานบุญบอกไปให้กับแฟนๆของหม่อมถนัดแดกเมื่อปีที่แล้วทั้ง
ใช่
ผ้าป่าแล้วก็กฐินเลย
ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเราจะสร้าง
ข้างบน
ข้างบนเป็นโบสถ์
โบสถ์ครับเป็นโบสถ์
เป็นโบสถ์
ตอนนี้
ตอนนี้เราก็มีสร้างศาลาปฏิบัติธรรมมาแล้วแต่ว่ากฐินครั้งนี้เราจะรวมให้ได้เพื่อสร้างวิหาร
พูดง่ายๆเป็นการสร้างวัดไปแล้ว
ครับ
ครั้งก่อนเนี่ยสร้างแค่โบสถ์
ครับ
ตอนนี้สร้างวัดแล้ว
ทางวัดเลย
และอานิสงส์ในการสร้างวัดเนี่ยต้องเรียกว่าถ้าเราอยู่ในศาสนาพุทธจะรู้ ว่าเป็นการเขาเรียกว่าต่ออายุยืดอายุพระพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นการสร้างวัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วยิ่งวัดที่อยู่บนดอยแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ มันไม่ค่อยมีใครทำอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมเพราะปกติวัดเนี่ยเขาจะอยู่บนเขานี่ก็จะเป็นพวกสำนักสงฆ์เป็นอะไร
ครับ
ครับ
แต่นี่เป็นวัดที่แบบจริงจังแล้วก็เป็นที่ที่แบบมีพระสงฆ์อยู่นะครับปีปีก่อนเนี่ยย้อนคลิปไปให้ดูตอนนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลย
แทบจะไม่มีอะไรเลย
แต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากเอาตั้งแต่ทางเข้าแล้วกัน
นะ
ผมเห็นสิงห์ใหญ่เลยอยู่ตรงทางเข้าอ่ะ
เสาพระเจ้าอโศก
แล้วก็ข้างหลังเนี่ยทางขึ้นไปไปไป
โบสถ์
ไปโบสถ์
โบสถ์เนี่ยสวยมากเป็นพญานาคแล้วก็
โบสถ์นี่ก็จะแบบตั้งแต่ทางขึ้นนี่ก็รายละเอียดแบบยิบย่อยเลยนะเดี๋ยวเจาะให้ดูนะครับ
อืม อ่าแล้วก็มีมีกุฏิพระก็เริ่มเริ่มขึ้นแล้วพระพระแต่ก่อนนี้มีมีกี่รูปนะ
มีเมื่อก่อนมีสอง
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มีสี่
สี่
อ่าก็เพิ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะทำตรงนี้ก็คือวิหาร
ไม่ตรงนี้คือศาลาปฏิบัติธรรมแต่วิหารเนี่ยที่เรา
อ๋อ
จะทำกฐินครั้งนี้เพื่อที่จะสร้างวิหาร
อืม
วิหารนั้นมีเพื่ออะไรก็คือเพื่อให้พระทำวัดเช้าวัดเย็น
อืม
อืม
เป็นที่สักการะของประชาชนทั่วไป
อืม เออ
มันก็จะได้ครบเป็นวัดแล้วคราวนี้มีโบสถ์มีศาลาปฏิบัติธรรมมีวิหาร
อ่า
วิหาร
มีกุฏิ
มีกุฏิ
เออ
ก็อยากให้เราช่วยกันเพราะว่าเอ่อเราทำมาปีนึงแล้วจากแฟนๆของพี่เสกเนี่ย
ก็ อืม อืม
ก็ได้มาหลายล้านอยู่เมื่อปีที่แล้ว
อืมอืม
ก็ช่วยกันได้เยอะ
คือการสร้างวัดมันไม่ได้ง่ายใช่ไหม
โอ้
ครับ
โห
มันเจอเจออะไรมั่งอุปสรรค
เอางี้ดีกว่าแค่แค่วัดอยู่บนเขาบนเชียงดาวเนี่ย
เออ
อุปกรณ์การก่อสร้างกว่าจะมาทีก็
อืมยาก
ลำบากมาก
ยากยาก ยาก และวัดนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นดำริของหลวงพ่อ
ครับเอ่อท่านเจ้าวาด วัดป่าดาราภิรมย์
อืม
ท่านมีอะไรสักอย่างที่ ที่ถึงได้สร้างมาสร้างที่นี่
อืม เออใช่ เพราะว่าคลิปก่อนเราเราทำไว้แล้วล่ะ ปีที่แล้วว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรยังไงมาถึงได้จะมาสร้างที่นี่ วันนี้ก็เลยพามาอัปเดตให้ดูว่าสิ่งที่ทุกคนบริจาคไป ไม่ได้บริจาคให้พวกเรานะ เพราะเราเอาเข้าวัดเลยอย่างเดียวนะครับ วันนี้พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงไปเยอะ พอสมควรเลย ก็เหลือแค่อีกสองอย่าง
ก็คือศาลาปฏิบัติธรรมนี่ใกล้เสร็จแล้วก็ขาดวิหาร
อืม
วิหาร
คือตรงนี้
ตรงนี้ครับ
ไปดูตรงนู้นไหมล่มดิ นี่หัวเริ่มร้อนแล้ว อ่ะกล้องตามมาดูดิ นี่ถมที่กัน กันแบบว่า นี่ฮะจริงจังมาก
ก็สร้างกำแพงดินก่อน
อ๋อ ต้องสร้างกำแพงดินก่อน
ครับ กันดินสไลด์
คือ คือตรงไหนที่จะสร้างวิหารนะ
นี่แหละ ช่วง
ตรงนี้เลยเหรอ
ครับก็ขวางถนนเลย
เอ้า เอ้า
คือรถจะขึ้นมาวันนี้ไม่ได้
เอาเหรอ
ครับ
ห้ามเข้าละ
รถจะมีที่จอดอยู่ข้างล่างแต่จริงๆแล้วแต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยหน้าวัดเนี่ยจะอยู่ฝั่งนู้นนะพี่เสก
นี่ พี่ตั้ม อ้าว
เอาเหรอ
ใช่คือคือถนนอะที่เราเขาเลี้ยวเข้ามาเมื่อกี้เลยไปนิดนึง
อ่าฮะ
อนาคตก็จะมีบันไดแบบนี้แหละแล้วก็เป็นหน้าวัดื
อ ม
อ๋อที่เข้าข้างๆนั้นปะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไปตรงนู้นอีกเหรอ
ตรงนู้นวนเลยไปหน่อย
โอ้ อ๋อตรงนี้คือจะสร้างวิหารตรงนี้เลย
ใช่
บนเนินนี้
ทำกระเช้าให้พี่กับเสกขึ้นได้ไหม
เฮ้ยก็นั่งรถเอาสิแหมเดี๋ยวนี้เขาก็เนี่ยเนี่ยดูวิวดูวิวให้ดูวิวว่ามุมเนี่ย คืออันนี้ออกแบบไว้แล้ว
ออกแบบไปแล้ว
นี่ตรงนั้นก็คือ
ศาลาปฏิบัติธรรม
ก็คือจะมีใครก็ได้
ใช่ครับ
มาปฏิบัติธรรมที่นี่ เคยเข้าวัดบ้างไหมพี่พี่ตั้มฮะ
เคยสิครับ
แล้ว
เข้าทุกวัน
แล้วปฏิบัติอะไรบ้างฮะสมาธิไหมนั่งไหม
หลังใหม่
นั่งไหม
ตรงตรงนี้ก็จะเป็นวิหารนะครับ
เออ
เสร็จแล้วก็จะมี อนุสาวรีย์ของพระนเรศวร
อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
อยู่ตรงเลยไปข้างข้างล่างแต่สูงครับ
ข้างล่าง
โอ้ ก็
ก็เราพยายามทำให้เป็นวัดให้เสร็จเพราะว่าพอหลังจากนั้นแล้วก็มี วัดก็จะได้เดินด้วยตัวเองได้มีชาว
อืม
อืม
บ้านประชาชนมากราบไหว้
มา
อืม
ทำบุญ
คืออันนี้ก็เป็นเป็นเป็นวัดที่พี่เป๊กเนี่ยเขาเขาเรียกว่าเป็นโยมอุปถากมาโดยตลอดก็คือทำกฐินทำผ้าป่า
ใช่
ทำแทบไปทุกอย่างในการที่จะสร้างวัดนี้สำเร็จ
เกือบทุกอย่างเลยดีกว่า
ใช่ใช่แล้วเขาเป็นคนที่มาบ่อยด้วยนะมาบ่อยกว่าผมเยอะเลย <laughs> ผมไม่ไม่ค่อยได้มาเชียงใหม่ด้วยแต่ว่าพี่เป๊กเนี่ยมาเชียงใหม่บ่อยเพราะอะไรมาดูงานสร้างนี้เองนะเขาดูเองด้วยเพราะว่าเขารับปากกับหลวงพ่อไว้
ใช่
ใช่
เออแล้วอนาคตจะมาบวชที่นี่ไหม
ก็คงงั้นแหละ
ใช่เหรอ
อีกสองปีไหม
อีกสองปีอีกสองปี
สองปีเพราะเขาต้องบวชทุกห้าปี
สองปีสองปี
ใช่
นี่เป็นชายกี่โบสถ์แล้วนะ
ห้าบวชละ
ห้าละ
ห้าโบสถ์แล้วนี่โบสถ์ที่หกเหรอ
ใช่
<laughs> โบสถ์นี้นะโบสถ์ที่หก
บทที่หก
เออเป็นยังไงล่ะ <laughs> ไม่ธรรมดานะคุณสัญชัยพี่ตั้มจะบวชไหมฮะ
ไม่แล้วครับ <laughs> เคยสิครับ
เคยบวชไหมฮะ เคยนะ
ครับผม
เออ
พูดจริงๆก็คือยิ่งวันยิ่ง ยิ่งหาย
หายจริง
จริง
คือถ้าบทรุ่นเราเราไปแล้วไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเราเราเลยพยายามแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะสานต่อ เรื่องของพระพุทธศาสนาให้ให้คงดำรงอยู่นะ
อืม อืม ผมอะ เอ่อ ประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ย คือยังไม่เคยสร้างวัดแบบจริงจังแบบเนี้ย ผมก็เป็นส่วนส่วนร่วมแล้วกัน เป็นเป็นคนที่มาบอกกล่าวให้ให้ให้ทุกคนได้ได้แบบใครที่อยากร่วมบุญหรือว่าอยากมาสร้างตรงนี้ก็ไม่ต้องมีเยอะ
ครับ อืม
เอาตามศรัทธาตามกำลัง
เท่าไหร่ก็ได้ ห้าบาทสิบบาท แต่พอมันรวมกันเนี่ย มันสร้างสิ่งนี้ได้
จริงๆ
เออ
อันนี้พูดเรื่องจริงคือเราอะทุกครั้งที่เราทำพระป่าหรือเราทำกฐินน่ะเราจะเป็นคนเห็นบิลของไม่ใช่บิลอะ statement ของ
อืม
ของแบงค์ที่เอามาให้เราดูอะห้าบาทเก้าบาทสิบบาทนี่เป็นหมื่นๆคน
อืม
อืม
แต่ถามว่าห้าบาทเป็นหมื่นคนเป็นแสนคนเนี่ย
โอ้ก็เยอะ
โอ้
มันต้องใช้มวลชนในการช่วย
ก็นี่ไง ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ย ก็คือสร้างสร้างได้ขนาดเนี้ย
นะ
ซึ่งนี่นี่เรามีภาพมุมสูงดูว่าไปเราเดินขึ้นมาเลยไหม
ไป
ไปไหนๆก็ไปแล้วให้ให้คนดูเขาได้เห็นเลยว่าทำจริงจัง แล้วเงิน
ละเอียดยิบ
เงินที่บริจาคมาเข้าวัดนะ
เข้าวัดตรงเข้าวัดตรงมันบัญชีวัดอยู่แล้วพี่เสก
เออ บัญชีวัดอยู่แล้วไม่ได้เข้าบัญชีพวกเรานะ
<laughs>
นี่นะครับก็จะเห็นว่าเกล็ดพญานาค
เออทำไมพญานาคเกล็ดเขาเป็นสีเนี้ย
เพ ก็เป็นดำริของหลวงพ่อพี่เสก
โอ
อยากให้แตกต่างแต่ว่าสีที่เห็นเห็นนี่นี่ก็คือพู่กันนะ
้ มือเหรอ
มือ
ฮะ
เนี่ย
สั่งทำ
ไม่ใช่สีกระเบื้องเหรอ
ไม่กระเบื้องกระเบื้องแต่ว่าพวกสีม่วงด้านขอบพวกนี้ต้องเพ้นมือ
โอ้ อ๋อ เอองานละเอียดงานละเอียดละเอียด
งานละเอียด พวกรูปปั้นข้างบนนี่ก็ยิ่งละเอียดเข้าไปใหญ่
แล้วเห็นบอกว่าพระประธานข้างบนนี่เป็นอะไรนะประวัติว่าไงนะจำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้แล้ว
เออไม่เป็นไร <laughs> เราไม่ต้องจำทุกเรื่องก็ได้ <laughs> ไปอ่ะพอขึ้นมาข้างบนเราก็จะมาเจออะไรเนี่ยลานระฆังเหรอ
ไม่ใช่
ลานระฆังคือตรงนี้เป็นทางเดินรอบรอบโบสถ์ครับ
รอบโบสถ์
โอ้
ให้ชมนกชมไม้รวมถึงถ้าหันไปทางนู้นจะเห็นหลวงพ่อทันใจ
โอ
องค์ให้ญ่สีขาวนะ
ก็อยู่ในส่วนของวัดเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยวัดนี่พื้นที่เท่าไหร่อะพี่เป๊ก
ประมาณสี่ร้อยกว่าไร่
โอ้
ฮะ
ใช่
สี่ร้อย
สี่ร้อย
แล้วเราจะสร้างเต็มหมดนี่เลยเหรอ
อืมค่อย
ค่อยๆค่อยๆ
อ๋อค่อยๆเอาเอาหลักๆก่อนนะเอาหลักๆโอ้โหแต่นี่สวยมากเลย
ๆค่อยๆอ่าฮะ
ตอนนั้นมาผมยังไม่เห็นไม่เห็นสีทองแบบเนี้ย
อันนี้แหละเป็น
นั่นเลย
เนี่ย
การร่วมมือร่วมพลังของพวกเราทุกคนถึงได้เป็นแบบนี้ได้
อันนี้คือพระธาตุใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับ
เราครอบ
สวยเลยนะ
ครอบพระธาตุองค์องค์องค์เก่าองค์เดิมแล้วเราทำใหม่บูรณะใหม่แล้วโบสถ์ด้วยก็ทำใหม่
องค์เก่าองค์เดิม
ใหม่หมดเลยครับใหม่หมดเลย
โอ้โห
ไม่ไม่มีของเดิมของเดิมมีแค่ซากปรักหักพังอยู่
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่
แล้วหลวงหลวงพ่อที่อยู่ในในโบสถ์ก็เป็นพระเก่าอะ
ไม่เก่าเอามาแต่ว่ามาตั้งแต่ตอนที่โบสถ์ยังไม่สร้าง
อ๋อ อ๋อก็เอามาจากหลวง
ประมาณประมาณเจ็ดแปดปีแล้วครับที่ที่เอามาตั้งไว้
โอ้ แล้วมีทางเดินแบบนี้ด้วย
อ่าเดินรอบ
รอบรอบดู
รอบโบสถ์
ดูฝั่งซ้ายก็ดูวิว
<laughs> ดูวิว ดูวิว
ดูวิวไป ขวาก็ดู
เพราะพี่ว่าอีกหน่อยแถวนี้น่าจะเป็นแบบที่นั่งวิปัสสนาเยอะอยู่
ทุกใช่ ใช่ คือหลวงพ่อท่านคิดแบบนั้นแหละว่า จะค่อยๆสร้างทำเพื่อเรื่องนั่งสมาธิอ่ะพี่ตั้ม
อืม
โอ้ก็เป็นปฏิบัติแบบจริงจัง
ใช่
สายปฏิบัติครับ
เลยนะ อืม
สำนักสงฆ์เยอะมากนะบนดอยเนี่ย เต็มไปหมดเลย
แต่แต่แต่ไม่ได้เป็นวัดไง
ไม่ใช่ไม่ได้เป็นวัด
วัดวัดแบบต้องมีครบอ่ะ
ถ้าถ้าเกิดเห็นรอบรอบโบสถ์นะ จะมีพวกรูปปั้นเทวดาอะไรวะเนี่ยโหละเอียดมาก
อ่า
นี่ไง เราก็ต้องพาไปดูไง ให้เห็น นี่ ข้างบนนี้นี่ปีกี่ปีพี่เป๊ก ปีกว่า
ก็เรา
ปีกว่าเองนะ
ใช่ปีกว่า
ยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ย
ยังไม่เสร็จ
เนี่ย
เกือบละ
แต่ว่าไปเยอะแล้วนะ ไปเยอะนะอุ้ยอันนี้สวย
ใช่ นี่ดูดิละเอียดไหม
นี่สวยนี่สวยสวย
ละเอียดมากนะ
นี่สวย
พวกนี้คือแกะมาแปะด้วยนั่นน่ะยากเข้าไปใหญ่
เออ
แล้วก็รูปปั้นที่ติดน่ะนางอย่างนางเทวดานะก็แบบ
อืม
ปั้นนะพี่ตั้มปั้น
อืมปั้นปั้นแล้วแปะ
เดินมาตรงถึงหน้าทางเข้าโบสถ์แล้ว
ครับ
ก็คือจะมีพญานาคห้าเศียรอยู่สองตน
สองตน
ตรงนี้ แล้วพี่เป๊กบอกว่าจะทำทางขึ้นตรงนี้
ครับ
จากหน้าถนน
จากหน้าถนนจริงๆแล้วนี่จะเป็นทางหน้าวัดแหละ
เนี่ยนะ
ใช่
นี่ยังไม่ได้ทำเลยนะ
ยัง ปีหน้า
โอ้ เฮ้ย แล้วเดินกี่ก้าวเนี่ย
<laughs>
ก็ไม่สูงไปกว่าเมื่อกี้เนี้ย
ไม่สูงอะไรเมื่อกี้ก็
ประมาณเดียวกัน ประมาณเดียวกันประมาณเดียวกันใช่ใช่
ใช่เหรอ นี่ลึกไปอีกนะเนี่ย
ไม่ที่พี่มองดีๆมันนี่นิดเดียวเอง
เฮ้ย โอ้ทำไมมาทำทางเนี้ย เพราะมันสะดวกกว่าใช่ไหม
เพราะตรงนี้มันเป็นหน้าวัด
อ๋อ จริงๆแล้วคือหน้าวัดอ๋อ
ใช่
เพราะโบสถ์หันไปทางนี้
ขึ้นมาเจอเลย
อืม
ก็ขึ้นมาแบบเจอนี่เลยปึ้งตรงนี้เลยอ่ะกล้องตามมา
นี่ขึ้นมา
ตามมา ลอดมุดใต้นี่มา คือทางเดินข้างบนนี่ก็
รอบ
สบายนะ สะดวกนะ เขาใหญ่อยู่นะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เสร็จไง ก็เลยต้อง ต้อง ขอแรง
<laughs>
ขอแรงมาช่วย ช่วยกัน
คนละนิดละหน่อยนี่พี่เสกดูความ
เออ นี่ไง ช่างเขากำลังทำอยู่พอดีเลย นี่ไง
สีใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ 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 นี่ทำตรงไหนฮะ ตรงนี้ อืม ทำนานไหมเนี่ย ทำนานไหม นานไหม นี่ทำคนเดียวมาเลยป่ะ สาม
สามคน
สามคน
คนแค่
โอ้โห
แค่นี้สามคน เฮ้ย คนละสีเลย โอ้ย นี่สีเขียว เฮ้ย เฮ้ย พญานาค ตัวนี้แปลกๆเหมือน
<laughs> เอ๊ะ
เหมือนมีมังกรต่อนะ
ไม่สิเขาเป็นเขาเรียกตัวอะไรนะตัวมอม
อม อ๋อพี่ที่เป็น
ตัวอะไรนะ
ตัวมอม
พี่ที่เป็นคนปั้นป่ะ เนี่ยคนเนี้ย
โอ้
อ๋อสวัสดีครับ
เหรอ
เนี่ย
อ๋อ ต้องปั้นก่อนใช่ไหมตัวมอมเหรอ
โอ้โห คนที่ตัวคน
เขาเรียกตัวมอมชื่อมอม
ทำไมทำไม ทำไม ทำไมต้องกิน เขาทำไมต้อง ต้องกินหางพญานาคอ่ะ
อ๋อพญานาคนี่จริงแรงเยอะครับ แรงมหาศาล
อ๋อ
ทีนี้มันต้องมีตัวฉุดไว้
อ๋อ มีตัวฉุดไว้ ไม่ได้กิน เขามาฉุดไว้
อ่าอ่า
นี่ตัวอะไรเนี่ย
สิง
สิง
อ๋อมีขา
โห นี่เข้ามาทางประตู นี่ก็เป็นไม้ โอ้โห ไม้
เชิญครับ
ไม้สัก อ้าว เข้ามาก็อาจจะดู
อ่ะ พอดีเลยเนี่ยกำลังวาดแบบอยู่ไหม
ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ นี่ไง
ว่า
นี่ครับอ๋อตัดกระจกติด
อ๋อตัดกระจก
โอ้โห
มันจะเต็มผนังเลยไหมกระจกเนี่ย เต็มใช่ไหมนี่ยังไม่เสร็จใช่ไหมนี่นะสร้างวัดเนี่ยต้องใช้เงินเยอะจริงๆนะเยอะกว่าสร้างบ้านนะจริงๆเพราะอะไรไหมรายละเอียดเยอะแล้วก็ต้องใช้ช่างฝีมือยิ่งเป็นโบสถ์เนี่ยเขาเหมือนเหมือนเป็นสวรรค์ใช่ไหมพี่ตั้มเพราะเนี่ยดูดิเทวดานางฟ้าเต็มไปหมดเลยแล้วโบสถ์นี่ดูมี
ใช่
chandelier ด้วย นี่
อ่า
ธรรมดา
ถ้ามองดีๆก็รายละเอียดยิบเหมือนกันนะ
เออนี่ไงทั้งหมดเลยเนี่ยว่านี่เขียนใหม่หมดเลยเห
ข้างบนน่ะ
เขียนใหม่
รอ
ใช่
โอ้โหนี่นี่แค่ลงรักลงรักทองอย่างนี้ก็ก็ก็ใช้เวลานานแล้วนะโอ้ดูดิพี่ตั้มดูดิกี่ชั้นอะมองขึ้นไปอะ โอ้สวย ตรงนี้ก็คือ อุโบสถ
ครับ
ที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะมีวิหารอีก
ก็ อันนี้ก็ต้องทำเป็นสิ่งแรกเพราะว่าไว้ใช้บวชพระ
ด้วยใช้กิจของสงฆ์อะ
กิจของสงฆ์
ในกิจของสงฆ์ รู้แต่เย็นนะเนี่ยเย็นนี่ต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่วัดนะ ผมว่ามันอาจจะเป็นที่
ไม่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวด้วยนะ
แล้วทำให้ชาวบ้านเขามีรายได้ด้วยนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มันก็เหมือนเราได้บุญอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าทำที่ตรงเนี้ยให้เป็นเอ่อ
ถูก
เกิดรายได้ขึ้นมาในรอบๆชุมชนแถวเนี้ย
มันมีคำว่าปูชนียวัตถุ ปูชนียบุคคลอย่างนี้นี่ปูชนียบุคปูชนียบุคคล
ไม่ใช่
<laughs> จ้ะ
ไง อ่า แต่นี่เอาไว้ให้ให้คนกราบไหว้ นะแต่อย่างนี้วัดนี่เขาเรียกปูชนียสถาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอารูปปั้นพี่ตั้มมาไว้ที่นะในอนาคต
เอ้ยหรือว่าจะเป็นโบราณโบราณ
แน่นอน <laughs> โบราณวัตถุ
โบราณวัตถุหรือเปล่าพี่ตั้ม
ใกล้ละ
ไปอยู่ด้วยกันไป
เฮ้ยไม่ไปแล้ว
เนี่ยครับก็ด้วยแรงของพวกเรา
โอ้ย
<laughs> ใช่
ทุกๆคนที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว
ใช้เงินไปเท่าไหร่แล้วพี่เป๊ก
โอ้
น่าจะประมาณเกือบเกือบ ยี่สิบกว่าล้านยี่สิบกว่าล้านแล้วครับ
ยี่สิบล้านก็ถือว่าทำได้เยอะ
ใช่
โอ้บ้านหลังหนึ่งอะสมัยเนี้ยในเมืองอะ ยี่สิบล้านนี่ก็
นิดเดียว
หลัง แต่เนี่ยยี่สิบล้าน ที่พวกเราร่วมบริจาคเนี่ยสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ บนเขาบนดอยอย่างเงี้ย ก็คิดดูว่ามันจะอยู่ไปอีกนานแค่ไหนอะ
เป็นร้อยปีนะ
ใช่
ใช่ไหม
เพราะคุยคุยแล้วที่คุยกับเป๊กเป๊กบอกว่าถ้ารวมทั้งหมดถ้าจะทำเนี่ยน่าจะเป็นร้อยอยู่นะ
แล้ว
มันต้องค่อยๆคือ
ก็ต้องเป็นร้อยอ่ะ
ค่อยๆทำ
คือเราเราเราเริ่มให้เป็นวัดให้ได้พี่ตั้มเ
อืม ใช่
อืม
สร็จหลังจากนั้นปุ๊บวัดก็คงมีคนเข้ามาทำบุญมาอะไรเอง
เราเราก็คงจะไม่มามาบอกให้ให้ทุกทุกปีหรอกแต่ว่าเราเริ่มต้น
ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยวัดก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเขาเอง
ใช่เราคาดว่ากฐินปีนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราจะทำปีหน้าอีกปีเดียว
อีกปีหนึ่งเราจะทำสามปี
สามปี
ใช่เราพูดไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะทำสามปี
สามปีเต็มๆแต่ปีนี้ปีที่สองก็ให้ทุกคนได้เห็นว่ามันไป
ไป
ได้ระดับแบบคือไม่เห็นเขาหยุดทำเลยอ่ะคือมาทีไรเนี่ยผมก็มามาที่สัก
เยอะอยู่นะ
สามสี่ครั้งนะก็เห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืม
และครั้งเนี้ยก็ถือว่า เป็นปีช่วงระหว่างกลางก่อนจะเสร็จเนี่ย ก็ต้องใช้เงินเยอะ
ครับ
ใช้เงินเยอะอยู่
อีกใช้เงินเยอะเพื่อสร้างวิหาร
อืมวิหารที่ต้องสร้างใหม่ด้วย
วิหารใหญ่ก็ต้องประมาณที่ออกแบบไว้ก็ประมาณสิบกว่าล้านแต่ก็มันมีประโยชน์อะต้องเป็น
อ่า เออ
กิจของสงฆ์อะที่ต้องทำ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวคนก็มานั่งสมาธิได้อะไรแล้วมันมันทำให้ทำให้คนอืมคือถ้าคนเข้าวัดอะดีกว่าเข้าผับเข้าเทคนะครับ
ในนั้น ครับ
นะ
ครับ
นี่กลางวันเข้าวัดกลางคืนเข้าผับเหรอ
ครับใส่บุญกลางวันใส่มันกลางคืน
โอ้ ทำไมเป็นปูชนียบุคคลอย่างนี้ล่ะอ้าวก็ยังดีที่เข้าเพราะว่าอะไรไหมทำให้คนเนี่ยเป็นคนดีได้การที่เราไม่ห่างจากศาสนาเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้เราบางทีเราลืมนะหลงนะ
อืม
หลงลืมไปว่าเฮ้ย เรายังยังอยู่ในศาสนาพุทธหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ยจะถอยห่างมาเยอะแล้ว
เป็นเหตุผลที่ผมบวชทุกห้าปี
เอาเหรอ
อืม
บวชกี่วันอะ
บวชเลยเฮ้ยสามเดือนดิ
บวชสามเดือนสามเดือน
ไอ้เขาบวชพรรษาพรรษาพรรษาไอ้บวชทุกห้าปีจริงๆวัดก็ถือว่าเป็นที่พึ่งทางจิตใจสามารถที่จะเป็นที่พำนักของพระสงฆ์และก็ผู้ที่ปฏิบัติธรรมได้อีกเพราะนั้นมันเป็นบุญใหญ่ใหญ่แบบ
ของจริง
จะบอกว่าในในหนึ่งชีวิตอ่ะคุณจะเคยสร้างวัดมากี่ครั้ง
ใช่
อืมส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่แบบว่าต่อเติม
ใช่
หรือไม่ก็
ใช่
สร้างพระ
ทำนุบำรุงขึ้นมา
ใช่แต่นี่
ซ่อมแซม
แต่นี่สร้างใหม่
แต่นี่สร้าง
สร้างใหม่ไม่ค่อยมีใครทำนะ
กุศลอาจจะ แรง
เออก็ มาร่วมกันถ้าทุกคนมี กำลังนะครับไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครมานะครับไม่ต้องทำบุญเอาหน้านะเอาที่
ห้าบาทห้าบาทสิบบาทได้หมด
ทำเอาที่ตัวเองสบายใจแต่ว่ามีเยอะก็ให้เยอะ มีน้อยก็ให้น้อยไม่มีไม่ต้องให้ไม่เป็นไรขอแค่ไปแชร์ไปช่วยกันแชร์ให้กับคนที่เขามีกำลังก็ได้ก็ถือว่าได้เหมือนกัน นะครับ
ได้บุญเหมือนกัน
อืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวกฐินปีนี้ก็วันที่สอง
ครับพฤศจิกา
พฤศจิกายนนะครับปีหกเจ็ดก็จะเป็นครั้งที่สองของกฐิน
ครั้งที่สอง
ไม่นับพระป่านะแต่ก็เอากฐินก่อนวันนี้เดือนนี้คือเดือนกันยาเดือนหน้า
อีกเดือนหนึ่ง
ตุลา
ตุลาก็มีเวลาอีกเดือนกว่าๆนะครับก็วันที่สองพฤศจิกาใครอยากมาร่วมงานก็มาได้มาได้เลยมาทำที่วัดได้เลยส่วนใครที่
ใช่
อยู่ต่างประเทศ นะที่เป็น เอฟ ซี หม่อมถนัดแดกหรือว่าไม่ใช่ เอฟ ซี ก็ได้แต่อยากร่วมบุญก็บริจาคได้ที่เบอร์นี้
ครับตรงเข้าวัดเลยนะครับวัดพระธาตุดอยวิสุทธิญาณบัญชี
นะครับ นี่ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยไม่ต้องผ่านพวกเราไม่ต้องมาเจอเฮ้ย พี่เป๊กฝากทำบุญหน่อยไม่ต้อง ไม่ต้องเอ้ยพี่ตั้มไม่ต้องโอนเข้าบัญชีวัดไปเลยเราก็สบายใจ
ใช่
ไม่อยากมาเป็นแบบ เดี๋ยวนี้มันมีเรื่องพวกนี้มันเยอะไง และพวกเราไม่เคยไม่เคยที่จะคิดจะหลอกลวงใครอยู่แล้วเพราะว่าพวกเราก็มีมีสตุ้งสตางค์กันอยู่แล้วเพราะนั้นเราจะไม่ทำเรื่องแบบนี้เราทำจริงๆจังๆ ถ้าคนที่ติดตามมาตั้งนานจะจะรู้ว่าพวกเราเป็นคนยังไงแล้วกันนะครับก็วันนี้มาบอกบุญเอาไว้แล้วก็ปีนี้ก็หวังว่าคงจะมีผู้ร่วมบุญ เยอะกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเราก็ได้ไปหลายล้านแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลที่คุณเป๊กเขาสรรหามาเนี่ยทั้งเหล่าดาลงดาราเนี่ยยี่สิบกว่าล้านปีที่แล้ว
ครับ
เฉพาะ เอฟ ซี หม่อมถนัดแดกเดียวก็เป็นล้านแล้ว
ใช่
หลายล้าน
ก็ ร่วมร่วมกัน
ครับ
ร่วมร่วมกัน ปีนี้ก็ขอแรงสักปีหนึ่งแล้วก็ปีหน้าสักปีก็คงจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ
ครับครับ
นะ อ่ะ วันนี้เราก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูแล้วก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูวันนี้โอ้โห ใจโต
อืม
ใจโตไหม
ฝากเป็นสะพานบุญทุกคนด้วยนะครับนิดคนละนิดคนละหน่อยคนละเล็กคนละน้อย
อ่า ใจโตใจโตเลยอ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ